สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Foxky JP อีกแล้วนะคะ จากที่หลายๆคนถามเข้ามานะคะว่าคำว่าโชคดีในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดว่ายังไง จริงๆแล้วนะคะคำว่าโชคดีในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไป search ใน Google แล้วก็จะเจอคำศัพท์ที่แปลว่าโชคดี แต่ว่าคำคำนั้นน่ะมันเป็นคำโบราณ แล้วก็ในชีวิตจริงเนี่ยเขาแทบไม่ได้ใช้เลย แล้วในภาษาญี่ปุ่นนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีคำศัพท์ว่าโชคดีแบบแบบตรงๆเลยนะคะ เหมือนเขาจะพูดกันอ้อมๆ แล้วแต่สถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีเพื่อนกำลังจะไปต่างประเทศ จะไปเรียนต่างประเทศ แล้วเราจะอวยพรเขาจะบอกเขาว่าโชคดีนะ เออโชคดีนะเธอ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดคำว่า เก็งกิเดเนะ เก็งกิเดเนะ เก็งกิที่แปลว่าแข็งแรง แปลว่าสบายดีนะคะ แต่พอพูดในบริบทเนี้ยมันจะแปลว่า เออ ขอให้แกอยู่ที่นู่นแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ สบายๆนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าแปลตรงๆตามความหมายคำศัพท์เลยเนี่ย มันจะแปลกๆนะคะ เขาก็จะแปลไปตามสถานการณ์ อย่างเช่นสถานการณ์แบบนี้คำว่าเกงกิเดเนะก็จะแปลว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สบายๆนะ ก็ความหมายของภาษาไทยก็คือเออโชคดีนะ อย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่งค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรากำลังจะสอบเข้ามหาลัย หรือกำลังจะทำสอบทำเทสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วถ้าเราจะบอกเพื่อนว่า เออโชคดีนะ เขาก็จะใช้คำว่ากัมบัตเตเนะ กัมบัตเตเนะ กัมบัตเตที่แปลว่าสู้ๆหรือแปลว่าพยายามนั่นเองนะคะ ถ้าเรามาแปลว่าพยายามมันก็จะไม่เหมือนโชคดี อืม แต่ในบริบทนี้คำนี้แปลว่าโชคดีได้ เหมือนแบบ เออ โชคดีนะ ขอให้สอบได้ ขอให้ทำให้ได้ อืม แล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ สมมุติว่ามีเพื่อนเราจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวนะคะ ไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วถ้าเราจะบอกเขาว่า เออ เดินทางปลอดภัยนะ อืม เราก็พูดไปเลยค่ะว่า อิเตระชัย อิเตระชัย มันจะแปลว่าไปดีมาดีนะ คำนี้ก็จะแปลว่าโชคดีเหมือนกัน ก็จะเป็นโชคดีในลักษณะที่เขาเดินทาง ก็เออ ไปดีมาดีนะเธอ ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราลืม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้ในสถานการณ์ไหน ไอ้คำศัพท์ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มีคำศัพท์หากินค่ะ คือคำว่า グッドラック グッドラック แปลว่า good luck นั่นเองนะคะ เขาก็คือทับศัพท์มาจาก good luck เลย ก็แปลว่าโชคดี พูดคำนี้หากินได้หมดเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปฝึกใช้กันดูนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย ใครชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ